สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของทองคำหน่อยนะ เพราะว่าเนื่องจากราคาทองคำอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ราคาทองคำมาทำจุดสูงสุดนะ เนี่ย อันนี้ทองคำของ ทีของ จี โอ ยู สองสี่นะ มันจะอยู่ในตลาด ที เฟก ก็ทำจุดสูงสุด ไม่รู้ว่าสูงสุดตลอดกาลหรือเปล่านะนะ น่าจะสูงสุดตลอดกาลนั่นแหละ คิดว่านะ คือคือสำหรับแอดมินว่านะ ถึงแม้ทองคำมันจะขึ้นอ่ะ มันยังมีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆนะ ขึ้นไปได้เรื่อยๆ เพราะว่ามันจะไปดูสมัยก่อนอ่ะ มันอาจจะไม่เหมือน มันอาจจะแบบเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่าสถานการณ์มันแตกต่างกันนะ แต่อยากจะบอกว่าไอ้ทองคำเนี่ย คือมันเทียบกับอะไร มันก็เทียบกับเงินดอลลาร์เทียบกับเงินบาทไทยใช่ไหม และในภาพเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าเงินมันเงินมันเฟ้อขึ้นเรื่อยๆอ่ะอ่อนค่าลงเรื่อยๆอ่ะ ดังนั้นทองคำอ่ะมันก็จะมีค่ามากมากขึ้นนะเมื่อเทียบกับเงินเงินของของดอลลาร์กับเงินของบาทอะไรเงี้ย มันจะมีค่ามากขึ้นนะ โดยธรรมชาตินะ เพราะว่าจากวิกฤตเศรษฐกิจจากอะไรเงี้ยทำให้ทำให้ส่วนใหญ่เงินมันจะแบบมันจะเยอะอยู่ในระบบเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะอ่ะเออมันจะไม่มีเงินในระบบน้อยลงนะ ดังนั้นไอ้ปัจจัยตรงนี้มันทำให้ทองคำอ่ะผมว่านะ มันน่าจะมีโอกาสขึ้นไปเรื่อยๆแนวโน้มเป็นขาขึ้นละกัน แต่ในระหว่างขาขึ้นเนี่ยอาจจะมีการสลับลงมาได้สักร้อยสองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญนะประมาณเนี้ย เออคิดว่าน่าจะสลับลงมาได้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวหา เดี๋ยวดูลายลายลายมันก่อน อืม เห็นไหม อันนี้ลายมันนะ มันมีแท่งแดงอยู่เห็นไหมแท่งแท่งแดงเนี่ย แท่งแดงเนี่ย เออ เห็นปะเนี่ยแดงแดงเห็นปะจากจุดสูงสุดสองสี่ศูนย์นะ ลงมาสองสามศูนย์นะร้อยกว่าจุดอะไรเงี้ย มันมี มัน อันนี้ยังดูไม่ค่อยชัดนะ ต้องไปดูทอง เดี๋ยวต้อง search ก่อน G O G O Con แล้วกัน G O Con น่าจะเห็นชัดกว่า G O Con เนี่ยอาจจะมีช่วงเนี่ยอ่ะให้ดูช่วงเรนเนี่ยสองสองพันขึ้นมาสองพันเหรียญนะเนี่ยแล้วก็ลงไปเหลือพันหกอ่ะอ่าสองสามร้อยมันจะมีช่วงอย่างนี้อยู่นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว อันนี้คือเป็นกราฟรายมันนะ สุดท้ายแล้วกราฟรายเดือนนะ ก็คือสุดท้ายแล้วแนวโน้มมันก็จะเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะอันนี้มันขึ้นไปอีก แต่เดี๋ยวจะมีช่วงที่มันลงอ่ะสามสี่ร้อยเหรียญก็น่าจะเป็นไปได้อยู่ แต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่ไง เราไม่รู้ว่าขาขึ้นเนี่ยมันจะทำจุดสูงสุดตรงไหน อาจจะไปสามพันเหรียญก็ได้ ยังไงก็ได้แล้วแต่นะ มันไม่แน่ไม่นอนนะ แต่เดี๋ยวจะมีช่วงทิ้งๆลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะทิ้งๆลงมา มันจะมีอย่างเงี้ย เออ เนี่ย ก็ก็แอดมินก็เก็บเก็บช่วงนี้แหละ แล้วก็เอาไปขายช่วงสูงๆ <laughs> แต่ตอนนี้ขายไปหมดแล้วไง เลยเลยไม่มีอะไรไง เลยไม่มีอะไรเกี่ยวกับทองไง แค่อธิบายว่า เออ มันเป็นอย่างนี้แหละ ทองมันขึ้นขึ้นอย่างเงี้ย แต่อย่าไปสวนนะ ใครจะไป short สวนอ่ะ ใครไปขายสวนอ่ะ ตายเอาได้นะ เพราะว่าทองคำแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะ ทองคำแนวโน้มมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะ ดังนั้นการ short อ่ะเสี่ยง แต่ถ้าเกิดเราไม่มีของแล้วเรารอเราซื้ออ่ะ อันเนี้ยเสี่ยงน้อยกว่า เออ แต่อย่าลืมมันต้องมีมันจะมีช่วงที่มันลงลงมาสามสี่ร้อยเหรียญอ่ะ น่าจะมี เออ เป็นเป็นพักๆอ่ะ ก็สักทิปแค่นี้แล้วกัน เอาพูดให้ดูแค่นี้พอ